การที่เกิดเป็นผู้ชายแล้วมีความอยากเป็นผู้หญิง ดิฉันก็ไม่ได้คิดว่าเป็นความผิดอะไรค่ะ
เราเห็นว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยก็เปิดรับนะฮะคนที่มีสภาพจิตอย่างนี้เนี่ย เพศที่สามเนี่ยเขามีเขามีสถานะของเขาอยู่จริง มีชมรมมีกลุ่มมีกระบวนการอะไรต่างๆเขาในการที่จะเรียกร้องสิทธิ์อยู่จริง สังคมสภาพตอนนี้มันเปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขก แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่คุณอัดบุญนาคนะคะ เป็นอาจารย์เฟย์ค่ะ มาชวนคุณผู้ชมคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งอาจารย์เฟย์ค่ะ เนื่องจาก
ค่ะ
คุณอัดมาแย่งบัลลังก์ดีว่าไป
<laughs>
ดีว่าก็ต้องมาแย่งบัลลังก์คุณอัดบ้าง
สลับกันแย่งนะคะค่ะ
สลับกันแย่งเผอิญคุณอัดก็ติดภารกิจการงานรัดตัวมากนะคะ
อืม
วันนี้ก็เลยต้องขอเชิญอาจารย์เฟย์มาเป็นแขกในรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำ
ค่ะ
ผกา
ค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมีเรื่องราวที่ติดค้างกันค่ะอาจารย์เฟย์ก็คือเรื่องที่นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
อืม ค่ะ
ได้ทำการต่อรองกับมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะได้แต่งหญิง
อืม
เข้าแต่งชุดนักศึกษาหญิงนั่นเองนะคะเพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
ค่ะใช่ อืม
ในดีวาสคาเฟ่แม้ว่าเราจะคุยกันไปสองเบรกเต็มนะคะอาจารย์เฟย์
ค่ะจัดเต็มไปแล้วนะคะ
จัดเต็มแต่ก็ยังไม่เต็มยังรู้สึกว่ามีอะไรค้างคาใจอยู่
ค่ะใช่ คือประเด็นมันมีหลาย
ค่อนข้างมาก
layer นะคะพี่แขกคุณผู้ชม
ใช
เพราะว่าเราคุยกันไปเยอะแล้วแหละ
่
แต่ว่ามันยังแบบผสมปนเปอะไรอย่างนี้
โดยเฉพาะเรื่องเทอมอาจารย์เฟย์เรื่องเทอมในที่นี้หมายความว่าการเรียกชื่อ
อืม ค่ะ
เพศทางเลือกต่างๆนะคะแล้วเอ่อแขกก็ได้รับการท้วงติ่งมาว่าแม้ว่าเราจะนิยามคำว่าเกย์คำว่า
ใช่
bisexual คำว่า transsexual transgender อะไรต่างๆนานาโดยที่ตัวเราเองบอกว่าเราต่อต้านเรื่องการแบ่งแบ่งโลกออกเป็นสองอาจารย์เฟย์เรื่อง
อืม
dualism dualistic ทั้งหลายนะคะแต่ก็มีคนท้วงติ่งมาบอกว่าไอ้การแบ่งโลกออกเป็นสองขั้วนี่เองที่ทำให้อัตลักษณ์ของความเป็นเกย์มันมีอยู่ไง
ค่ะ อืม จริง
การที่เราแบบว่าเอ้ยเราต่อสู้เพื่อสิทธิของเกย์แล้วเราจะไม่เอาอันเนี้ยไม่เอาทวิลักษณ์เนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรายังไปยึดติดอยู่กับอัตลักษณ์กับนิยามคำว่าเกย์ก็เท่ากับเรายังยอมรับทวิลักษณ์อยู่นั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าพูดอย่างนี้ก็ก็จะคุยกันยากค่ะพี่แขก
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรียกชื่ออย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันเพื่อที่จะเขาเรียกว่ามันเป็น category
อื
คือมันอนุญาตให้เรามีกรอบวิธีการมอง
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเราจะคุยกันไม่ได้ เพราะภายใต้ภาษาที่เป็นอย่างเงี้ยสำหรับเฟย์นะในความรู้สึกของเฟย์รู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องมีกรอบในการมอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ไอ้กรอบเนี้ยเอาไปปะทะสังสรรค์กับอะไร จะต้องสลายกรอบไหมหรือว่ากรอบนี้อยู่บนฐานคิดอะไร
ค่ะ อืม
บางทีอาจจะต้องคุยกัน แต่เฟย์รู้สึกว่าบางทีก็ยากเหมือนกันที่จะไม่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 มีชื่อเรียกอะค่ะอืม
ใช่ เพราะว่าถ้าบอกว่าถ้าไม่มีถ้าเราเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีหญิงไม่มีชายก็แน่นอนความเป็นเกย์ก็จะไม่บังเกิดใช่ไหมคะอัตลักษณ์ของความเป็นเกย์ก็อัน
ค่ะ ก็มีแต่
อันตรธานหายไปเลย
มีแต่มนุษย์อย่างเดียว
มีแต่มนุษย์อย่างเดียว
ค่ะ
ถ้ามีแต่มนุษย์อย่างเดียวเราก็พูดเรื่องปัญหาเกย์ไม่ได้แล้วสิคะ <laughs> ไม่รู้จะไปเริ่มต้นที่ตรงไหน
ก็ไม่ต้องมีแล้วเพราะว่าไหลลื่นก็ไม่มีเกย์ไม่มีปัญหาเกย์ก็ก็คือถ้าเกิดพูดอย่างนั้นก็จะมีข้อโต้เถียงแบบในลักษณะนี้
ไหลลื่น เพื่อ ค่ะ นะคะ
ซึ่งเจ้าที่พี่แขกพูดเนี่ยก็เป็นข้อโต้เถียงที่นักปรัชญาเถียงกัน แล้วก็เป็นข้อวิพากษ์ต่อระบบการคิดที่เราเรียกว่า
ค่ะ
postmodernism คือระบบการคิดแบบหลังสมัยใหม่นิยม
ค่ะ
ซึ่งบางคนก็จะดึงไปถึงขีดสุดว่างั้นก็ไม่ต้องมีการเรียกชื่อ
ก็สลายทุกอย่าง
ก็ก็ไม่แต่ก็จะคิดอะไรไม่ได้เลย ภายใต้กรอบแบบนี้จะเรียกอะไรไม่ได้เลย ก็จะไม่มีเกย์เลย
ก็เป็นความเบาหวิวอันเหลือทนของชีวิตจริงๆนะอาจารย์เฟยไม่รู้ว่าจะไปอ้างอิงอยู่กับอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
ในเมื่อหาความไม่รู้จะไปอ้างอิงกับอะไรเนี่ยนะคะแขกก็เลยขออนุญาตใช้
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรใช้ข้อมูลนะคะจากบทความนี้ของอาจารย์นฤพลด้วงวิเศษค่ะอาจารย์เฟยเพื่อที่ไหนๆเราไม่รู้จะนิยามอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
แขกในฐานะที่เป็นนักเรียนประวัติศาสตร์อาจารย์เฟยพอไม่รู้จะไปนิยามอะไรแล้วต้องขอย้อนย้อนอดีต
ค่ะ อืม
ไปดูประวัติศาสตร์นิดหนึ่งว่า
ค่ะ
ถ้าจะทำความเข้าใจเรื่องเกย์เรื่องความหลากหลายทางเพศจนกระทั่งจะมาทำความเข้าใจว่าเราจะเข้าใจการต่อสู้ของเพศทางเลือกต่างๆรวมทั้งการต่อสู้เพื่อที่จะได้แต่งหญิงเข้าพระราชทานปริญญานะคะ
อืม ค่ะ
เราน่าจะเอ่อ ทำความเข้าใจเทอมเหล่านี้ ในปัจจุบันด้วยการทำความเข้าใจเทอมเหล่านี้ในอดีตในอดีตของไทยอย่างเดียวไม่พอก็น่าจะดูด้วยว่าถ้าก่อนที่จะมีความเป็นไทยเกิดขึ้นในบริบทของความเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดที่ทางของความเป็นเกย์เป็นกระเทยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
อยู่ที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะว่าความเป็นกระเทยความเป็นเกย์นะคะในโลกก่อนสมัยใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยเป็นอยู่อย่างไรเดี๋ยวมาพบกันค่ะ
ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ค่ะ กลับมาที่บทความของอาจารย์นฤพล บทความนี้มีชื่อพื้นที่ทางวัฒนธรรมของคนข้ามเพศและคนรักเพศเดียวกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะอาจารย์เฟย์ซึ่งอาจารย์นฤพลเนี่ยจะเรียกว่าข้อสมมติฐานของอาจารย์นฤพลหรือว่าข้อเสนอของอาจารย์นฤพลเนี่ยอาจารย์นฤพลบอกว่า
ค่ะ อืม
concept ว่าด้วยความเป็นเกย์ความเป็น homosexual
ค่ะ
เป็น concept ของตะวันตก
อืม
หมายความว่าการที่เราเริ่มรู้สึกรังเกียจคนรักเพศเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นความผิดบาปแล้วก็เริ่มมีการจัดประเภทเพศเหล่านี้อย่างชัดเจนมากขึ้นเนี่ยเป็นอิทธิพลของเอ่อการเข้ามาของมิชชันนารีการเข้ามาของเอ่ออาณานิคมนะคะอิทธิพลของอังกฤษฝรั่งเศสสเปนอเมริกา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เข้ามาในภูมิภาคนี้
รวมถึงการเข้ามาของวิธีคิดแบบผัวเดียวเมียเดียวอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะพี่แขกว่าการแต่งงานจะต้องเป็นอย่างนี้
ศีลธรรมทางเพศและลักษณะครอบครัวสมัยใหม่นะคะที่เน้นว่าจะต้องมีพ่อแม่ลูกเพราะฉะนั้นเพศสัมพันธ์ที่ชอบธรรมก็คือเพศสัมพันธ์ของรักต่างเพศเท่านั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์นฤพลก็บอกว่าโอเคงั้นมาดูงานศึกษาเชิงมนุษยวิทยากันว่าเขาศึกษาสังคมใน
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่
Southeast Asia ยุคก่อนสมัยใหม่ว่าเรื่องทางเพศและการจัดประเภทเพศของคนในสังคมเป็นอย่างไรบ้างค่อนข้างซับซ้อนเนาะ
ค่ะ อืม
เหนื่อยนะเนี่ย
<laughs> มีหลายคำอย่างที่เราบอกในตอนแรกค่ะ
มีหลายคำ ก็มันซับซ้อนจริงๆอาจารย์นฤพลบอกว่าการทำความเข้าใจวิธีคิดเรื่องเพศสภาวะและเพศวิถีในอุษาคเนย์จำเป็นต้องทำความเข้าใจวิธีจัดจำแนกเพศของมนุษย์
ค่ะ
สิ่งมีชีวิตและอำนาจเหนือธรรมชาติซึ่งต่างไปจากวิธีคิดแบบตะวันตกที่แยกเพศสรีระเป็นเพียงสองแบบคือชายกับหญิงเท่านั้น
อืม
ทีนี้การศึกษาทางมนุษยวิทยาในดินแดนแถบนี้พบว่าคนให้นิยามและจัดแบ่งเพศที่มากกว่าชายและหญิงนะคะโดยเฉพาะการจัดให้คนสองเพศหรือคนข้ามเพศจะมีพื้นที่ของตัวเองค่ะอาจารย์เฟย์ทีนี้เขามีพื้นที่ทางเพศของตัวเองเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะหนึ่งมีพื้นที่พิธีกรรมและศาสนาในการแสดงออกซึ่งพฤติกรรมข้ามเพศ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเช่นในพม่าค่ะอาจารย์เฟย์อย่างในพม่าเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องผีนัด
อืม อืม ผีนัดใช่
ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีมาก่อนพุทธศาสนานะคะ
ค่ะ
นี้การเชื่อเรื่องวิญญาณแล้วก็การให้ความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตก็จะผูกพันอยู่กับเรื่องวิญญาณเรื่องโชคชะตาความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวก็จะขึ้นอยู่กับการให้คุณให้โทษของผีแล้วก็วิญญาณ
ค่ะ
คนที่มีลักษณะข้ามเพศค่ะในสังคมพม่าก็จะอยู่ในสถานะร่างทรงของผีนัดซึ่งผีนัดนี่มีเยอะมากนะอาจารย์เฟยมีทั้งต้นไม้ภูเขานะคะเป็นธรรมชาติสถานะของร่างทรงจะเป็นสถานะพิเศษทางสังคมที่ได้รับการเคารพนับถือบุคคลที่มีพฤติกรรมข้ามเพศโดยเฉพาะผู้ชายจะมีการแสดงออกแบบผู้หญิงจะเข้ามามีความสำคัญกับพิธีกรรมดังกล่าวในสังคมพม่าบุคคลที่มีพฤติกรรมข้ามเพศนะคะเขาจะหมายถึงผู้ชายที่แต่งตัวและแสดงกริยาท่าทางเหมือนผู้หญิงแล้วทำหน้าที่เป็นร่างทรงโดยเชื่อว่าวิญญาณของสตรีจะมาเข้าฝันและทำให้เกิดนิมิตว่าเจ้าแม่เนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
มาต้องการให้เขาทำหน้าที่ร่างทรง
อืม
ทีนี้พอเขาเป็นร่างทรงแล้ว
ค่ะ
เขาจะมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้ชายได้อาจารย์เป
อ๋อใช
คือ่มันเหมือนกับยังไงดีอะแขกรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็คือคนเป็นเกย์ในสังคมก่อนสมัยใหม่นั่นแหละแต่ทีนี้วิธีการจะหาความชอบธรรมที่ให้ตัวเองเป็นเกย์ได้โดยไม่ถูกประณาม
ค่ะ
อันนี้คือแขกตีความเองนะอาจารย์เฟ
แล้วโดยสังคมก็ยอมรับด้วยอืม
โดยที่สังคมก็ยอมรับมันก็ต้องไปหาคำอธิบายไง
ค่ะ
นี่คำอธิบายในสังคมพม่าก็คือบอกว่าวิฉันเป็นผู้ชายอยู่นี่แหละวันดีคืนดีเผอิญผีนัดมาเข้าฝันแล้วก็บอกว่าขอให้ฉันเป็นร่างทรง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นฉันจะเป็นร่างทรงของผีผู้หญิงแล้วนะเพราะฉะนั้นจากที่เกิดมาเป็นผู้ชายทางชีววิทยาก็เลยจะต้องเปลี่ยน
อืม อืม
ตัวเองเป็นผู้หญิง
ค่ะ ก็คือมีเพศวิถีเป็นผู้หญิงไป
เป็นผู้หญิงแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็จะต้องไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย
ค่ะ อืม
แล้วผู้ชายที่มามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายคนนั้นก็จะได้รับการฉันทานุมัติจากสังคมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดปกติเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าเอาเพราะนี่เป็นเจตจำนงของเจ้าแม่
ค่ะ อ่า อ่า
สังคมก็ยอมรับก็จะไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยที่เขาบอกว่าโลกก่อนสมัยใหม่มันจะมีพื้นที่ให้สำหรับพฤติกรรม ของเพศทางเลือก
อืม
ที่ไม่มีการประณามตัดสินผิดถูก
ค่ะ
ในแบบของสังคมตะวันตกอันนี้คือแขกพูดตามที่อาจารย์นฤพลสรุปไว้ซึ่งจริงๆเราก็อาจจะไม่ง่ายอย่างนั้น
ค่ะอืม อืมค่ะ
นะคะ นี่เอ่อก็ถือว่าเป็นสภาวะพิเศษทางวัฒนธรรม ในในทางตอนใต้ของสุลาเวสีของอินโดนีเซียก็เหมือนกันอาจารย์เฟการนับถือร่างทรงที่เป็นคนสองเพศเนี่ยเขาเรียกแขกไม่แน่ใจว่าใครจะออกเสียงภาษาอินโดนีเซียถูกหรือเปล่านะคะบิตซูผู้ที่เป็นร่างทรงจะมีการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษถือว่าเป็นสายตระกูลที่ได้รับการยกย่องทางสังคมมีมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรมในราชสำนักแล้วก็ติดต่อกับวิญญาณในพิธีกรรมต่างๆในวัฒนธรรมของชาวบูกิสมองว่าคนที่เป็นบิตซูคือคนที่มีอวัยวะเพศหญิงและเพศชายในร่างเดียวกันอาจารย์เฟ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือเรียกว่า androgynous
ใช
คือค่นที่ไม่ได้มีเพศใดเพศหนึ่ง
อืม
คือที่อาจารย์นฤพลเรียกว่าเป็นสองเพศ คือ androgynous ซึ่งในทำให้เฟนนึกถึงว่าในตำนานกรีกพี่แขกก็จะมีตัวละครนี้อยู่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือเรียกว่า androgynous และเฟยเข้าใจว่าในสังคมก่อนสมัยใหม่ในตะวันตกเองเนี่ยค่ะ สถานะของ androgynous เนี่ยจะเป็นสถานะเช่นคล้ายๆกัน ก็คือมีความศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วก็เป็นตัวแทนติดต่อเชื่อมโยงระหว่างโลกกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติด้วย
ค่ะ ซึ่งในอินโดนีเซียก็เป็นเช่นเดียวกันนะคะมีหน้าที่ติดต่อกับวิญญาณในพิธีกรรมต่างๆนะคะแล้วก็เอ่อ
อืม ค่ะ
ในการศึกษาเนี่ยของนักมนุษยวิทยาก็อธิบายว่าวิธีคิดเรื่องเพศสภาวะของชาวบูกิสจะแบ่งแยกการแสดงออกทางเพศของมนุษย์ออกเป็นถึงห้าประเภทด้วยกันอาจารย์เปคือ
อืมค่ะ
ผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงที่ดูเหมือนผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายที่ดูเหมือนผู้หญิงแล้วก็ผู้ที่เป็นทั้งชายและหญิงซึ่งจะมีฐานะเป็นร่างทรงพิเศษ
ค่ะ
แล้วผู้ที่มีเพศสภาวะเป็นทั้งชายและหญิงจะถือว่ามีพรสวรรค์มีทักษะในงานศิลปะด้านต่างๆแล้วผู้ที่เป็นบิตซูจะเกิดมาคือเป็นกระเทยแท้เขาจะมีกระเทยแท้กับกระเทยเทียม
อืม ค่ะ อืม
อาจารย์ไปงงไหม
เริ่มงงแล้ว
เริ่มงง คือกระเทยแท้ก็คือมีอวัยวะเพศสองอันสองอย่างสองอัน
สองอย่างค่ะ สองอย่าง
สองอย่างในหนึ่งร่าง
<laughs> ค่ะ
จะถือว่าเป็นกระเทยแท้
อ่า
ส่วนกระเทยเทียมก็คือผู้ชายที่ เหมือนผู้หญิง หรือผู้หญิงที่เหมือนผู้ชาย
อ่า
แต่ว่ามีอวัยวะเพศเพียง
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวเท่านั้น
อันใดอันหนึ่ง
อันนี้หนึ่งอันนี้ก็จะถือว่าเป็นกระเทยเทียม
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็บิตซูจะมีการแสดงออกทางเพศทั้งหญิงและชาย มีการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าของหญิงและชาย
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่การแต่งตัวตรงข้ามกับเพศสรีระในความหมายของ cross dress แต่เป็นการรวมสองเพศในคนคนเดียวกัน แล้ว
อืม
นอกจากจะมีทั้งสองเพศในในคนคนเดียวกันแล้วอาจารย์เฟย์ยังมีสถานะเป็นทั้งมนุษย์และวิญญาณในเวลาเดียวกันอีกด้วย
ค่ะ อ่า คือเป็นที่เฟยคล้ายๆที่เฟยบอกไปคือเชื่อมระหว่าง
ค่ะ ใช่
โลกสองโลกอ่ะพี่แขกเนาะอืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีสถานะเป็นผู้วิเศษ
ค่ะ
นะคะ นี่เราเห็นแล้วในสองสังคมในพม่าในทางตอนใต้ของสุลาเวซี
อืม ค่ะ
บุคคลที่มีสถานะทางเพศอันกำกวมนะคะ
อืม
สังคมก่อนสมัยใหม่จะมีพื้นที่ให้เขาเป็นพื้นที่ทางศาสนา
ค่ะ
ทางความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พิธีกรรมอยู่ในสถานะอยู่ในสถานะของผู้วิเศษ
อืม ค่ะ
นี้มาดูในประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็เหมือนกันนะอาจารย์เฟย์น่าสนใจนะ
อ่าอย่างน่าตกใจเลยนะค่ะ
อย่างน่าตกใจก็คือคนแต่งตัวข้ามเพศก็จะเห็นได้ในพิธีกรรม บุคคลเหล่านี้นะคะจะได้รับการยอมรับเป็นร่างทรงติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้ทำนายโชคชะตาราศี
อืมค่ะ
เป็นผู้ไกล่เกลี่ยปัญหาความขัดแย้งทางสังคม เป็นหมอรักษาโรค เป็นหัวหน้าชุมชนนะคะ
อ่าอันนี้ประหลาดนะเป็นหัวหน้าชุมชนไม่ค่อยเห็นค่ะ
ใช่ ส่วนในอินโดนีเซียการแสดงออกพฤติกรรมข้ามเพศและรักเพศเดียวกันได้รับการยอมรับและมีรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและพิธีกรรมเช่นเดียวกัน เอ่อและในการศึกษาของนักมนุษยวิทยาก็ชี้ให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนเพศเดียวกันในอินโดนีเซีย ยุคก่อนสมัยใหม่นะคะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ไม่เหมือนวัฒนธรรม homosexual สมัยใหม่ เป็นพฤติกรรมข้ามเพศที่มีอยู่ในวัฒนธรรมท้องถิ่นของคนพื้นเมือง แล้วคนพวกนี้จะต้องมีอาชีพพิเศษด้วยค่ะ คือมีอาชีพเกี่ยวกับการแสดง ซึ่งในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปเข้าใจว่าคนพวกนี้ทำหน้าที่ขายบริการทางเพศ
อ่า
นะคะ ซึ่งก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในสังคมพม่า ในสังคมฟิลิปปินส์ ทางตอนใต้ของสุลาเวซี ในอินโดนีเซียว่าเราได้เห็นสถานะของคนข้ามเพศ อยู่ในสถานะของคนวิเศษ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อว่าเมื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นสังคมสมัยใหม่ ในพื้นที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ของคนข้ามเพศได้ปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ค่ะอาจารย์เฟย์เรามาคุยกันต่อเลย นี่แขกจะโดนกล่าวหาอีกแล้วว่าเชิญอาจารย์เฟย์มานั่งเฉยๆไม่พูดเลย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พูดเลยค่ะเพราะมันมีข้อมูลเยอะจริงๆ
ข้อมูลเยอะจริง
ค่ะ แล้วพี่แขกอ่านมาหมดครบถ้วนของเฟย์ก็แบบว่าดูผ่านๆตึ๊ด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 ก็ฟังเพลินค่ะ
ตะกี้เราเอ่อพูดถึงการจัดพื้นที่ให้กับคนที่ไม่ได้เป็นผู้หญิงผู้ชายในโลกสมัยใหม่ของสังคมต่างๆในเอเชีย
ในโลกก่อนสมัยใหม่
ในโลกก่อนสมัยใหม่ของสังคมต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นพม่าอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะคะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าจะมีพื้นที่สำหรับคนที่ไม่เป็นหญิงและเป็นชายเนี่ยก็คือพื้นที่ทางพิธีกรรมต่างๆในฐานะร่างทรงในฐานะหมอรักษาโรค
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะเออผู้ไกล่เกลี่ยปัญหาในชุมชนนะคะอาจารย์เฟย์ทีนี้คุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้ามีเช่นนั้นในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์นะคะของไทยล่ะในพม่ายังมีเลยของไทยแขกค้นพบว่าสิ่งที่ใกล้เคียงมากๆนะคะในบทความนี้คือพูดถึงในวัฒนธรรมมอญค่ะเขาบอกว่าการแสดงบทบาทข้ามเพศยังเกิดขึ้นในพิธีกรรมเปลี่ยนสถานภาพของบุคคลเช่นเอ่อในดูของเขมรก่อนนะคะจะมีพิธีเตรียมตัวให้เด็กชายเข้าสู่ศาสนา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อธิบายเห็นว่าก่อนที่เด็กชายจะบวชเป็นพระจะต้องเปลี่ยนสถานะของตัวเองเป็นนาค
อืม
สถานะดังกล่าวจะอยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นมนุษย์กับเป็นพระสภาวะนี้ค่ะอาจารย์เฟย์จะทำให้บุคคลไร้ตัวตน
ค่ะ
สามารถที่จะแสดงบทบาทของคนข้ามเพศได้เช่นแต่งตัวเป็นหญิงช่วงเวลาของการบวชนาคจึงเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ความเป็นชายและความเป็นหญิงสามารถเกิดขึ้นในตัวบุคคลการแต่งตัวเป็นหญิงของนาคจึงเป็นสัญลักษณ์ของสภาวะคลุมเครือและความศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่ผู้ชายจะเปลี่ยนสถานะไปเป็นสงฆ์ธรรมเนียมดังกล่าวนี้ยังพบในการบวชนาคของชาวมอญ
อืม ค่ะ
ซึ่งก่อนบวชเป็นพระหนึ่งวันถือเป็นวันศุกร์ดิบจะเป็นวันที่ผู้ชายต้องบวชเป็นนาคและแต่งกายแบบสตรีคือสวมผ้านุ่ง
อืม อืม
มีสบายสีสดแต่งหน้าทาปากเหมือนผู้หญิง
ค่ะ
ทัดดอกไม้ที่หูใส่ต่างหูสวมเครื่องประดับของสตรีจากนั้นจะมีขบวนแห่นาคไปทำพิธีเคารพเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม ค่ะ
ฟังเทศน์ที่วัดพอถึงกลางคืนนาคจะกลับมาบ้านเพื่อทำขวัญนาคนะคะเรียกว่าการตกเบ็ดโดยจะมีอุปกรณ์ไม้ผูกติดกับสายสิญจน์เหมือนเบ็ดตกปลาปลายเบ็ดจะเป็นแหวนญาติพี่น้องจะเข้ามานำเบ็ดไปแตะตามที่ต่างๆเพื่อให้รู้ว่านาคกำลังจะเป็นพระแล้วรุ่งเช้านาคก็จะโกนผมแล้วก็แห่นาคไปทำพิธีอุโบสถ
อืม
ซึ่งแขก refer ถึงพิธีกรรมนี้อาจารย์เฟย์เพราะว่าแขกนึกถึงการแห่ลูกแก้ว
ค่ะ
ของทางเหนือเวลาจะบวชเณรซึ่งเมื่อก่อนแขกก็ไม่เข้าใจเพราะว่าแต่เขาบอกว่าการแห่ลูกแก้วหรือปอยส่างลองเนี่ยก็คือที่จะเป็นภาพจำลองของพระพุทธเจ้าก่อนออกบวชก็จะดำรงสถานะเป็นเจ้าชาย
อืม อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าก็จะแต่งหน้าทาปากอาจารย์เฟย์เคยเห็นไหมปอยส่างลอง
ค่ะ เคยเห็นภาพอยู่แต่ไม่เคยไปร่วมอะค่ะ
เออ แต่งหน้าทาปากใส่ตุ้มหูแล้วก็โพกหัวคือแต่งตัวหรูหราเลยแล้วก็ขี่ม้าใช่ไหมคะของปอยส่างลอง
ค่ะ อา อา ค่ะ
ก็จะขี่คอแล้วก็แห่กันนะคะแต่ว่าของ
อืม ค่ะ
เขมรกับมอญเนี่ยก็คือให้แต่งกายเป็นผู้หญิงเลย
อืม
ทั้งหมดนี้นะคะอาจารย์เฟที่นำมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าเรื่องการเป็นเกย์
ค่ะ
การเป็นทอมดี้การมีสองเพศสามเพศการเป็นคนข้ามเพศ transsexual transgender อะไรก็แล้วแต่
cross dresser
ที่เรามานิยามกันด้วยศัพท์สมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
ในสายตาของนัก อนุรักษ์นิยมก็จะมองว่านี่เป็นความเสื่อมทราม
วัฒนธรรมไทยเสื่อมแน่เยาวชนไปเรียนแบบต่างประเทศเลยเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นเลสเบี้ยนกันหมด
เสื่อมแน่นอน เป็นบริโภคนิยมครอบครัวขาดความอบอุ่นพ่อแม่ไม่รักกันหรือเปล่า
อ่า ทำทำไมมีหลายแบบว่า
ใช่ไหมคะ
<laughs> เหตุมากค่ะ
เป็นวัตถุนิยมพ่อแม่มัวแต่ทำงานหาเงินไม่ให้ความอบอุ่นกับลูกลูกก็เลยเบี่ยงเบนทางเพศเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งแต่ข้อมูลเกี่ยวกับโลกก่อนสมัยใหม่ใน
อ่า ค่ะ
Southeast Asia ทั้งหมดชี้ให้เห็นว่าความเป็นคนสองเพศความเป็นคนข้ามเพศ
ค่ะ
การแต่งกายข้ามเพศสถานะอันกำกวมของเพศ
มีสองเพศด้วยค่ะ
นะคะแล้วก็สถานะอันกำกวมขึ้นอยู่กับกาละและเทศะแล้วก็สอดแทรกอยู่ในจังหวะของพิธีกรรมต่างๆทั้งศาสนาของของก่อนที่จะมีศาสนาเช่นการเชื่อผีนัดของสังคมพม่าหรือแม้กระทั่งการเข้ามาแล้วของศาสนา
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่เป็นศาสนาที่สมัยใหม่ขึ้นมาอีกไม่ว่าจะเป็นพุทธหรืออิสลาม
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังพูดถึงหรือให้พื้นที่กับเพศที่ไม่ใช่หญิงและชายเพราะฉะนั้นข้อถกเถียงของแขกก็คือว่าอย่าไปโทษว่าความเป็นเกย์ความเป็นกระเทยความเป็นเลสเบี้ยนเนี่ยเป็นอิทธิพลของตะวันตก
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องของการละเลยจริยธรรมทางเพศ
อืม
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยอันดีงามไม่ใช่
ค่ะหรือเป็นเรื่องที่ขัดกับธรรมชาติ
เป็นเรื่องขัดกับธรรมชาติเป็นเรื่องเออพ่อแม่ไม่รักก็เลยเป็นเกย์เลสเบี้ยนไม่ใช่นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่แขกคิดว่าข้อมูลทางประวัติศาสตร์ก็สำคัญนะคะแล้วก็ในบทความของอาจารย์นฤพลนะคะยังได้แสดงตารางเปรียบเทียบค่ะข้อห้ามทางสังคมและการเคลื่อนไหวของเกย์เลสเบี้ยนสาวประเภทสองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเปรียบเทียบมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามจะเห็นว่าการความเปลี่ยนแปลงในหลายสังคมน่าสนใจค่ะอาจารย์เฟยอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวียดนามเนี่ยลัทธิขงจื้อไม่ยอมรับ homosexual โดยสิ้นเชิงรัฐบาลคอมมิวนิสต์นะคะมอง
อืม
homosexual เป็นปีศาจของสังคม
อ่า
นี้หลังจากกลายเป็นสังคมสมัยใหม่ไปแล้วแต่ตอนหลังสังคมเวียดนาม
ค่ะ
ยอมรับ homosexual มากขึ้น
อ่า
แล้วจะเป็นประเทศแรกใน Southeast Asia ด้วยซ้ำไปที่จะให้คนเพศเดียวกันได้แต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายและปรากฏว่าการเริ่มยอมรับเพศทางเลือกต่างๆในสังคมเวียดนามเพราะธุรกิจการท่องเที่ยวที่บูมแล้วมันเป็นธุรกิจที่ทำกำไรให้กับประเทศ
ค่ะ อืม อ่าน่าสนใจ
อันนี้ ก็น่าสนใจนะคะว่าการต่อสู้ เรื่องสิทธิเกี่ยวกับเพศทางเลือกต่างๆเนี่ยมันมีหลายปัจจัยและเราไม่อาจจะละเลยมิติทางประวัติศาสตร์นะคะแล้วไม่อาจจะละเลยมิติของการมองอย่างเปรียบเทียบระหว่างสังคมเราและสังคมอื่นๆด้วยนะคะเพื่อที่เราจะมองเห็นช่องทางการต่อสู้เพื่อให้การเกิดการยอมรับหรือเกิดการเข้าใจเพศอื่นๆที่มากไปกว่าความเป็นหญิงและก็ความเป็นชายวันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ